เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซาโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเป้โดยไม่ได้ อะไร
บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นนำย้ำทางหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน หากเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน กอบกู้ความฝัน เรียกขวัญกลับคืนหัวใจ
ต้องปณิธานไว้บอกหัวใจคักแน่หลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วยับยืนสาวใดอื่นสิเหมือนใส่เล่ป่าคนหัวใจมารยาอย่าหน้าอย่ามายุ่ง
มุ่งสู่งานรวบเดียวไม่เหลียวมองแล้วสาวใด ผู้หญิงในเมืองไทยขอเป็นอายแต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ ไม่ใช่หัวใจเหยียดยัน แต่เป็นการป้องกันตัวรักเรารักสำลอย
จะตากตำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาซ้ำอ้อยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยไปคิดถึงคนใจดำ
เตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ต่อเฮานั้นแน่นอน ยามเดือดร้อนแน่นอนอุ่นนุนตักพอเวลาเศร้าพักรักจ๋าอย่ามาไกล
ขอพักใจนิ่งไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงดอกนา แต่เพราะกลัวมารยาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจคมคืนจำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากพบเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่วคราว
ทำงานเจ้าหาเงินตั้งต้นไม้ใจจากเจ้าสาวนั้นผู้ลำลวง น้ำตาลวงจอดเคยห่วงน้ำสาวก็ทำงานได้ลืมเขา เรื่องคนสาวที่โซไว้
เงาะดิ เงาะเงาะ
โอเค
เงาะ เงาะ
เอามาพี่อุ๋งอิงมาลูกมา
เงาะนี่ยืนยืนลองยืนแล้วก็แก่งหัวใส่ไปเรื่อยๆเงาะ
ทำไมเหรอ
เออมันจะได้มันจะได้
จะได้เก็บแม็กไปน้ำ
มันจะได้หมดไง มาลงมามายืนแล้วก็แกงใส่หัวได้ลูกได้
<laughs> บอแมนได้เขาไทยช่องใหญ่ให้พ่อโจเลยสิไม่เขาแจ้งกับกล้องกับ
อาจารย์ ได้บอบอลอ้ายอย่าหลายใจ
เป้าหัว
เสียงไปคุณป้า
บอค่ะ อ๋อ โอ้ยแขกบ่ได้รับเชิญ
บ่เชิญจะไหนมาแต่เป็น
มาหลายแท้
มาแต่เป็นเวียนบุญบ่ได้เชิญจะไหนเดี๋ยวนี้
ที่
เขาเทิงหูเทิงตาเทิงเสือโอ้ย
หมวกแล้วหมวกกันน็อกหนูไปไหน
นั่นล่ะแหงใส่แหงยัดเขาหูดัง
พ่อว่าแล้วอย่าใส่อย่าใส่นะ
มีทางเดียวคืออีโม่งรู้จักไหมอีโม่ง
อีโม่งอะไรมันเข้าเมื่อกี้เนี่ยใส่แต่อีโม่งใส่แต่ กันน็อก
เพลงเมียเก่าได้บ่คะ เออ
อย่าลืมนะครับบัตรหน้างานนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ทดสอบ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็ แล้วก็สบู่สมุนไพรออนมาเหมือนเดิมปลาหลอดเมื่อเด็กกับมาคือเก่าครับเซตเดิมนะครับ
สบู่สมุนไพรอิงออน ครับผม
สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทรับแลกบัตรเข้าชมงานหนึ่งใบ
แลกบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตฟรีคุ้ม
หรือพี่น้องบ่มั่นใจพี่น้องบ่มั่นใจก็คือซื้อบัตรสก่อนแต่ว่าจะเฝ้าเข้ามานะครับยังไปที่บูธสบู่สมุนไพรอิงออนเราก่อน
อ่า ซื้อบัตรแล้วก่อน ครับ ครับ
นะครับเพิ่มเงินอีกเพียงแปดสิบบาทเท่านั้น
เพิ่มเงินอีกโอ
ปกติ้แล้วหนึ่งก้อนนะพ่อหลอดหนึ่งก้อนอยู่ที่ก้อนละสามสิบเก้าบาท
ก้อนสามสิบกว่าบาท
เออ
โอ้คุ้มคุ้มคุ้มไม่ยังได้นี่ข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยฮอตได้นี่แหม คือออกง่ายๆครับซื้อบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เออ ใช่
ครับเฮ็ดจังได๋ก็ได้ให้ครบสองร้อยอ่า
อ่า
ก็บัตรที่เขาก็ไป บูธ
ไปบูธก็คือซื้อบัตรปั๊บแล้วถือบัตรไปยืนคอยซื้อบัตรเราได้นี่
เออ แมน เออ
เราคอยแลกซื้อสบู่สมุนไพรอิงอ่อนแน่
ได้บ่
เออ
หกก้อนในราคาเพียงเพิ่มอีกแปดสิบบาทเองดิ
เพิ่มอีกแปดสิบบาทได้สบู่หกก้อนบาทเนี่ย
เพิ่ม ใช่ถูกก้อนละสิบสามบาทเอง
ได้ดูหมอลำคอนเสิร์ตฟรีด้วย
ใช่
พี่น้องที่อยู่ภายในบ้านครับตอนนี้ก็ สามารถเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับวันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
เพลงใดอาจารย์ ฮะ เดี๋ยว ลาบาบอล่าอย่าหลายใจมาเลยบ่
เอาเลยครับน้อง
เดี๋ยว เอา เอาบ่อ๋อ
เล่าพะวงน้ำแมงอยู่ ขันอาปากขึ้นขันอาปากขึ้น
แกซ้อมอยู่ หนูก็ไปทัวทีทัวเดียว
อาปากขึ้นก็ติปัดโลดนะ ยิงควันเลยดีไหม ยิงควันอูดเลย
ยิ่งมันกับว่ายาน
เออ <laughs> ขอบคุณมาก
โอ้ยบักงอ ย่านหยังว่าย่านย่านควัน กล้าย่านอยุติงอ บริยานหลวงพ่อไว้ตกใจ
ถ้ายิงควันนี่มันถ้ายิงควันนี่มันจะบางนะ อ่า ยิงอูดไปเลย เอาลูกต่ำๆลูก
เจ็ด
เอาลงมากเออ
เจ็ดเจ็ดโอเค เมียเก่าของพี่ดอกอ่อเนี่ย เพลงสา ได้บ่
เดี๋ยวมันจะไปของมันเอง
มันเมาควนละหังคักมันเนี่ย
หล่นควัน
มันมาจากหมองสีไปมันวนแต่ควนแบบนี้
โอ้ย
มันสิไปอยู่ มันถือกินควันมันก็หนีดอก นั่นเห็นป่ะ ยังคือเก่า
นั่นเห็นว่ายังคือเขา
โอ้ยยางลงไปนานซ้ำขาตายทั้งเป็นนะคะ แม่งเนาะ
มันบ่เป็นแต่ลงมาดอกอีหล่าผมยาว
แล้วแล้ว ลาขึ้นสบายอยู่ดักมือลามีหมวกกันน็อกพะ
เพิ่นคุยว่า
อันอันพี่หมวกกันน็อกอะไรแห้งคากมันหมุนเขาดัง
พ่อ
ยิงไม้เลยยิงไม้เลย
พ่อว่า พ่อว่าอย่าใส่ขึ้นไปอย่าใส่ขึ้นไปสั่นน่ะ
ข้าวมาลำกะคอยอาย
บ่
เต่างอย
เขามีคลิปผู้ได้ดูดขวดนมหมอ
เต่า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 งา
บ่
ลำเคาะทายออกสักหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยมีขี้ผู้เด้อสาวนี่
คลิป คลิป คลิปเลี้ยวบ่
เขาออกซ่องใดบุ
ฮะ
คลิปเลี้ยวบ่
เออ
อ๋อ
เห็นขี้เปิด
ดูดขวดนมหมอลำสิ่งมือนั่นเขาก็
อัน มาแต่ไสก็แม่
โคกจาน
โคกจาน
หมาล่ำคอยตัวนี้
อำเภอใดอำเภอใด
อุทุพรพิสัย
อุทุมพรพิสัย
บ้านโคกจานตำบลโคกจานจ้า
มื้อใดนอจำมื้อใดบ่
แต่ว่า
ดอกจานบ้านบอกว่าตั้ง
ดอกจานบ้านโอ้มือมือดอกจานบ้านเนาะ
ดอกจานบานนั่นมันคือ มันแม่นมันอันนั้น
จ้า
จ้า อันมาจากไหนแม่มาจากไหนนี่
ลูกเคยมาส่ง
คือได้ลูกเขยดีแท้แม่
ลูกเคยด่าชูมือชูเวน
<laughs> เบิ่งแต่
ด่าแม่มันโหลดล่ะ
เบิ่งเบิ่งแต่คลิปสาวน้อยลูกเขยด่าสู้เมื่อ
เออ
<laughs> แต่แม่นคักเนาะ
ไปเต้นเด้อ
<laughs> มันน่ะ
หาเครื่อง
จ้องแล้ว
เอ้ยได้ยินบ่ล่ะ
สาวหน่อยเป็นแบบแม่ก่อนมันนี่กับปฐม
จองแล้วโคกจานเนาะ
เออ
โอ
ปฐม้อีก
เขาสิไปเต้นแล้วได้หา
โอ้ยคัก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 นะครับ
สองคืน
ม่วนเนาะ
หมอลำหลายบ้านหมู่ข่อยหมอลำหลาย
มวน
บ่
ตั้ง ตั้งแต่นี่นี่เดือนหน้าปลายเดือนหน้าแล้วก็ แล้วก็ดอกแก้นบ้านแล้วก็สงกรานต์มีแต่หมอลำทั้งนั้น
อืม จ้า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 เอ้าขอบคุณหลายๆล่อมวนบ้านโคกจานนะครับล่อมวนบ้าน
จ้า
บ้านนานวล
แม่นจ้า
บ้านนานวลโอ้ยมีแต่ศรีสะเกษปีนี้
พูดไม่แล้ว
ใส่ล่ะ
พูดพูดพูด
นานวลมาอีกแล้ว
พูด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 
โอ้นานวลมาอีกแล้วพุ่นน่ะ ซุ้มจ้างสาวน้อยบอกพุ่นน่ะ <laughs>
ผู้จ้างสาวหน่อยได้นั่น
อ๋อเป็นซุ้มเป็นเครือเลย <laughs> เอาขอบคุณหลายครับ <laughs> ไปทางไหนก็มีแต่ อันบ้านจ้างสาวน้อยพี่น้องเอ้ยนะครับเอาม่วนๆน้ำกันนะครับ